ต้องเอาชนะให้ได้ค่ะ แล้วก็คิดว่าเด็กๆน่าจะทำได้ นะคะ เพราะว่าจาก ผลงานที่ผ่านมาในการเจอกับอินโดนีเซียเด็กๆก็เล่นได้ดี
มีการปรับยังไงบ้างครับวันพรุ่งนี้
ก็อาจจะมีปรับแนวรุกเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีการพักผู้เล่นบางส่วนที่มีอาการล้าจากเกมแรกนะคะ เพราะว่าเราต้องเล่นอีกตั้งหลายเกม โดยเฉพาะการเล่นวันพักวันเนี่ย มันจะอาจจะทำให้นักกีฬาบางคนมัน คืนสภาพไม่ทันนะคะ ก็อาจจะต้องมีการพักหรือสลับนักกีฬาลงไปเล่นบ้าง แล้วก็คิดว่านักกีฬาที่ลงไปแทนก็ความสามารถไม่ค่อยแตกต่างกันแล้วก็ทุกคนก็สามารถทำหน้าที่ได้ดี
ไม่มีใครบาดเจ็บอะไรบ้าง
ไม่มีใครบาดเจ็บนะคะ อาจจะมีบางคนมีไข้ต่ำๆนะคะ เพราะว่าหนึ่งละเรา ปกติเราซ้อมก็5 โมงเย็นนะคะเมื่อวานก็เล่น4 โมงเย็นก็ อากาศสภาพค่อนข้างร้อนนะคะ เด็กๆก็พอร้อนเสร็จก็เข้าไป ในห้องพักก็ไปแอร์แล้วก็ค่อนข้างเย็นนะคะก็ไข้ต่ำๆก็ตอนนี้ก็ถือว่า คิดว่าไม่น่ามีปัญหาแค่พักผ่อนแล้วก็ทานน้ำ
กระตุ้นเด็กๆไงบ้างครับนัดแรกเราแพ้0-0ครับ
คือนัดแรกเนี่ยคือเด็กๆเนี่ยความจริงแล้วเขาลงไปเล่นในสนามเนี่ยเขาคิดว่าเขาเป็นรองอยู่แล้วล่ะกับทีมออสเตรเลียไม่ว่าจะเป็นชุดU20หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เพราะจากที่เขาเคยไปอุ่นเครื่องหรือว่าอะไรมาก็คือเราค่อนข้างเป็นรองนะคะแต่สภาพรูปเกมเมื่อวานเนี่ยมันทำให้